ผลการดำเนินงาน โครงการยกระดับสินค้าคุณภาพมาตรฐานสินค้าเกษตร GAP เกษตรกรผู้ปลูกส้มโอบ้านผาหลัก จำนวน 33 ราย ณ บ้านผาหลัก หมู่ที่ 3 ตำบลยอด อำเภอสองแคว จังหวัดน่าน โดยได้มีการดำเนินการดังนี้ 1. การอบรมเกษตรกรเข้าสู่ระบบมาตรฐาน GAP และศึกษาดูงาน เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอ ได้ดำเนินการจัดอบรมเกษตรกร ภายใต้หัวข้อ การปฏิบัติทางการเกษตรที่ดี แนวทางการผลิตพืชตามมาตรฐาน GAP แนวทางการยื่นขอรับรองมาตรฐาน GAP และชี้แจงกระบวนการผลิตไม้ผลคุณภาพ พร้อมทั้งวิเคราะห์จุดแข็งและจุดอ่อน ปัญหาอุปสรรค และความต้องการของกลุ่ม และได้พาเกษตรกรไปดูงาน ณ กลุ่มวิสาหกิจส้มสีทอง อำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่าน เพื่อเป็นตัวอย่างศึกษาในการผลิตสินค้าเกษตร ให้ได้คุณภาพตามมาตรฐาน GAP 2. การติดตามให้คำปรึกษา แนะนำ และตรวจประเมินแปลงเบื้องต้น เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอสองแคว จะมีการติดตามให้คำปรึกษา แนะนำ และตรวจประเมินแปลงเบื้องต้น ในครั้งที่ 1 และ 2 ส่วนในครั้งที่ 3 เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอสองแคว จะลงตรวจประเมินแปลงพร้อมกับเจ้าหน้าที่ของกรมวิชาการเกษตร เพื่อยื่นขอรับรองมาตรฐาน GAP 3. การสนับสนุนการจัดการและพัฒนาผลิตผลสินค้าเกษตร GAP โดยกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกส้มโอ จะได้รับการสนับสนุนตามความต้องการของกลุ่ม ได้แก่ ปุ๋ยเคมีสูตร 15 15 15 ปุ๋ยเคมีสูตร 46 0 0 ปุ๋ยเคมีสูตร 13 13 21 เพื่อใช้บำรุงและเร่งดอกผลใบของส้มโอ พร้อมทั้งกับดักและฟีโรโมนล่อแมลงวันทอง 4. ปัญหาและอุปสรรค โดยปัญหาที่พบ ได้แก่ เกษตรกรขาดการบริหารจัดการแปลงปลูกส้มโอที่ถูกวิธี ขาดแหล่งน้ำ ประสบปัญหาแมลงวันทองเจาะทำลายผลส้มโอ ส่งผลให้ผลผลิตไม่มีคุณภาพ จึงถูกพ่อค้าคนกลางกดราคา 5. แนวทางการพัฒนายกระดับคุณภาพมาตรฐานสินค้าเกษตร การพัฒนาผลผลิตของส้มโอให้มีคุณภาพเพื่อให้ได้มาตรฐาน GAP
เฮ้